ทะเลทะเล
เร็วจะถึงแล้ว
ฟ้าสีงามสดใส
เร็ว
มองเห็นเรือใบ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยว
บอกอีก
นั่งอยู่ในทะเ
ซ้าย
ไม่ไม่ต้องพูดว่าบอกอีกครั้งก็ไม่มีวันตายครับครับ
ล อ้าวเหรอ ว่าอย่างนั้นเหรอ
บอกอีกครั้ง บอกอีกครั้งก็จะตายแน่นอน
เอ้าสังว่าแท้
บอกอีกครั้งต้องตายของจริง ไม่บอกอีกครั้งบอกอีกครั้งบอกอีกครั้งก็
บางครั้งก็ใส่
พี่แข็งดูเขาเอาเรือเรือเรือประมงไว้
บอกอีกครั้งก็จะตายในชีวิตจริง
แข็งดูเรือประมงสวยมากเลยแข็ง
ทำยกขึ้นยกมือขึ้นบอกอีกครั้งอยากว่าย
ป๊าดคุณตาดูค่ะคุณตา
ยกมือขึ้นยก
น้ำอ่ะ
นี่นี่มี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 เครื่องบินใหญ่เรือใหญ่จำได้ไหมอยู่ตรงนี้แหละ
เลี้ยวซ้าย
อยากว่ายน้ำอ่ะแล้ว
ก็บอก
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นยังไงอ่ะ แม่มันใส่ผิดอ่ะ เอาแล้วมันก่อน
อื
แม่
มจุดชมวิว
จะไป
ครับ
แม่มันว่ายน้ำได้ไหม
เอาเลย เอาเลยหนุนไปหาพี่แข็งไป
อ้าว
ไม่ลึกไปเลย
หา
อ่ะเล่นตรงนั้นก็ได้น่ะ ก่อนพี่แข็งโอ้โหพี่แข็งลอยดองแดงดองแดงแล้วเออ เอาเลยถามเอาเลยลอยตัวลงเลย เออนั่นแหละ เอาอีกแล้วพี่แข็ง เออมา <laughs> หุบปากบ้างสิเธอ
แม่มีเรือด้วย แม่ดูมันมีเรือด้วย
ไหน
นั่นน่ะ
ครับ ของพี่เขาลูก
เราไม่ต้องไปว่ายเรือหรอก
ครับ
ถามดู
โอ้โห น้ำซอพี่ขาม อ่ะเช็ดเช็ดปากอ่ะ
ไป
เออ
เอ้ยจมน้ำ
ไม่ได้จมพี่แข็งลอยน้ำ
จมน้ำ
เว้ยกลัวพี่เราจมน้ำไง กลัวเหรอ พี่แข็งเขาไม่ได้จมเขาลอยน้ำดองแดงเห็นไหม เขาปลาอีเดิดว่ายน้ำเห็นไหมใช่ไหม อันน่ะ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 ไม่จมหรอกเขาเก่ง
ไม่จมหรอก เพราะว่าผมใส่ชูชีพไงล่ะ
อ่าฮะ อ่าลอยมาทางแม่ลอยขึ้นมา อ่าลอยขึ้นมา เยี่ยมมาก ไอ้น้อยๆนั้นทำอะไรไอ้น้อยๆนั่นน่ะ ลอยมาเลย ใส่ชูชีพอยู่กลัวอะไรไปเลย ไปเลย
ได้ได้ ไอเด็ก
ฮะไอ้แข็งแข็งไปกอดคอน้องแล้วถ่ายรูปไป ถามดุกดิกดีจังเลยเธออะ
ได้ยังแม่ แม่ แม่ เมื่อกี้ แม่ดูตอนนี้เห็นเป็นมนุษย์ทรายแล้ว
จริงเหรอ โอ้โห ทรายพัดพี่แข็งโอ้โห
ต้มน้ำ ต้มน้ำครับ
อืม
เอา
อืม
เอ้า
มือมือมือแล้วว่าขี้มูกย้อยดังอีก
คุณเปียกมาแล้วเหรอคุณขาม
เล่นน้ำอยู่
โอเคเล่นเลยเล่นเลยเลยครับ
แม่แม่เห็นกำลังทำชูชิ
โอเคครับโอ้วิวดีวิวดีวิวดี
แม่เห็นต้องต้มน้ำแม่เห็นต้องต้มน้ำ
เอ้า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 
แม่รู้เห็นจะต้มน้ำ
วิวดีบ่โตโตวิวดีบ่โต วิวดีบ่
หามานี่
พูนพูนไปแล้วไปน้ำน้องไป
ข้างหน้าหุ่นวิวดีบ่บ่พี่นะ แกไปดูแลน้องไปลูกไป
แล้วไปด้วย
ครับไป โอ้เอาแม่ลืมเอาหมวกให้น้อง
มาแล้ว แม่อีกไกลเลยแม่อีกไกลเลย อีกไกลเลย